สบายดีทุกคน มื้อนี้หล้าพามาเบิ่งบรรยากาศในการเก็บหมากสีดาอยู่ในสวนคือเก่า หล้าบ่ได้ถ่ายคลิปเก็บหมากสีดาให้เบิ่งโดนโดนแล้วเนาะ แต่ว่าสวนเฮาหั้นนะเก็บหมากสีดาขายทุกๆอาทิตย์เลย ช่วงนี้สีดาอยู่สวนเฮาเป็นหลายหลายทุกคน เบิ่งแต่ละต้นแม่เต็มแต่หมากสีดาเลย เพราะว่าอีแม่เลาบัวระบัดมันได้เนาะ เลาตัดแต่งกิ่งได้ รดน้ำหมักได้ ให้ฝุ่นได้เนาะ สีดาก็เลยเป็นดอกเป็นหมากหลาย ปกติยามนี้บ่แม่นยามฝนแล้วเนาะทุกคน สีดาก็จะบ่ค่อยเป็นหลาย แต่ว่าอยู่ในสวนเฮาพัดว่าเป็นหลายช่วงนี้หั้นนะเนาะ มันขึ้นกับการบัวระบัดรักษาแน่ มื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน หล้ารับหน้าที่ในการยู้ล้อหมากสีดา เก็บหมากสีดา แล้วก็เป็นตากล้องถ่ายอีแม่คือเก่า ส่วนอีแม่ก็รับหน้าที่ในการตัดหมากสีดาไป ก็พากันลงเก็บสีดาตั้งแต่หกโมงครึ่งพู้นแหละ ตั้งแต่เริ่มแจ้งเริ่มสว่าง ช่วงนี้ก็ยังมีน้ำหมอกหลาย น้ำหมอกคลุมอยู่ แต่ว่าหล้าก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งตอนเช้า จนเก้าโมงสิบโมงจึงพากันเก็บสีดาแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือแดดจ้าเลย เพราะว่าอีแม่เลาหั้นตัดแต่งกิ่งไปนำ แยงสีดาไปนำ แล้วก็ซ่อมอิหยังของเลาไปหั้นแหละ ก็เลยว่านานแล้ว สีดาทั้งหมดที่ว่าอยู่คลองนี้ก็มีอยู่ประมาณร้อยปลายต้นๆเนาะ แต่หล้าก็บ่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดจักต้นแท้ เพราะว่าก็บ่ได้นับแบบจริงจัง หล้าหั้นนะนับตั้งแต่ตอนขุดขุมปลูกเนาะ มันมีอยู่สามแถว แถวหนึ่งมันมีอยู่สี่สิบต้น แล้วเวลาเราปลูกบางต้นมันก็ตายไปแล้วหั้นนะทุกคน บางต้นก็เอามาทดแทนซี้นะ ก็เลยบ่แน่ใจเนาะว่าทั้งหมดมันมีจักต้นแท้ เดี๋ยวมื้อหน้าหล้าสินับแบบจริงๆจังๆเลยเนาะว่าทั้งหมดมีจักต้น เก็บไปเก็บมาเห็นฮังแตนทุกคน
มันน่ากลัวมาก ป้าสองหน่วยนี่กิโลหนึ่งติบ่ ป้าทุกคนสองหน่วยนี่เนาะคือหน่วยใหญ่แฮงน่าจะได้กิโลหนึ่งแหละล่ะว่าเนาะคือมันเป็นอยู่ในงาเดียวกันเลยหน่วยใหญ่แฮงพู้นนะ อุ้ยอุ้ย <laughs> จับมือเดียวก็สิบ่รอดเนาะความว่ามันใหญ่หั้นนะ
ผิวสีดาเฮาช่วงนี้ก็บ่ค่อยงามปานใด ผิวจะออกลายๆแหน่ เพราะว่าช่วงนี้นะเพลี้ยหลาย สวนเฮานะมดหลาย แล้วก็แมงไม้หลายหลาย เพราะว่าอ้อมแอ้มบริเวณสวนเฮามันเป็นทุ่งนาหมดเลยเนาะ แมงไม้ก็ค่อนข้างจะหลาย มดหลายก็เลยก่อเฮ็ดให้แบบมีเพลี้ยหลาย เฮาก็พยายามซอกทุกวิธีทางในการกำจัดมันอยู่เนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ผลเท่าที่ควรเทื่อ เพราะว่าสวนเฮาบ่ได้ใช้สารเคมี บ่ได้ใช้ยา เพราะว่าใช้แต่น้ำหมักหมากไม้ น้ำหมักปลาเนาะที่ว่าเฮาเฮ็ดเอง แล้วก็เอามาฉีด เอามาพ่น แล้วก็ใช้ลูกเหม็น ลูกเหม็นใส่อันน้ำส้มควันไม้เนาะ ในการเอามาห้อยใส่ต้นมัน เอาใส่กระตุกมาห้อยใส่ต้นมัน เพื่อว่ากันพวกแมงไม้ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันแบบว่าโอเคเทื่อเนาะทุกคน แล้วอีกอย่างเครื่องฉีดของเฮามันก็เป็นเครื่องฉีดที่ว่ารุ่นน้อยเนาะ มันยังบ่ได้ฉีดแบบพ่นคุมทั่วไปเบิดเลย ตอนนี้หล้ากำลังสั่งซื้อเครื่องพ่นที่ว่าเป็นเครื่องใหญ่มาอยู่เนาะ แต่ว่าฮ้านเพิ่นหั้นนะ มันเครื่องเบิดเนาะ หล้าก็สั่งได้ทิตย์สองทิตย์แล้ว แต่ว่าเครื่องก็ยังบ่มาเทื่อ แล้วหล้าก็ได้แต่คงคอยท่าให้เครื่องจักรมาฮอดไวๆ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดจะได้อีก เพราะว่าฮ้านเพิ่นก็บ่ได้แจ้งว่ามื้อใดเครื่องจะมาเนาะ หล้าก็ได้แต่นั่งท่าทุกคน เพราะว่าหล้านะเคยสั่งซื้อนำแต่ฮ้านนี้เนาะ สำหรับอุปกรณ์การเกษตร ก็เลยว่าอยากซื้อแต่ฮ้านนี้หั้นนะทุกคน บ่อยากเปลี่ยนไปฮ้านอื่น บ่ฮู้ว่าฮ้านอื่นสิเป็นแนวใดเนาะ ฮ้านนี้ที่หล้าเคยซื้อก็คือเพิ่นบริการดี แล้วก็มีปัญหาอิหยังเฮาก็สามารถถามเพิ่นได้หั้นนะ หล้าก็เลยมั่นใจในฮ้านนี้ ก็เลยว่าอ่าโอเค ท่าไปก่อน ถึงว่าผิวจะบ่งามปานใด จะขี้ร้ายแน่ แต่ว่ารับประกันเลยรสชาติยังแซ่บ ส้ม กรอบ หวาน แก่นน้อยคือเก่า ลูกค้าผู้ใดที่ซื้อไปก็กินแล้วติดใจกลับมาซื้อซ้ำ สวนเฮาอาทิตย์หนึ่งจะเก็บอยู่เทื่อหนึ่ง หล้าก็จะเปิดรับออเดอร์ไว้ แล้วก็จะเลาะส่งตามแถวบ้านเนาะ ก็คือศรีวิไล ไซน้ำเงิน ดงโดก คำฮุง จอมมณี แล้วก็ไปเลาะส่งตามตลาดใกล้บ้านเนาะ ก็คือตลาดศรีวิไล แล้วก็ส่งให้ตลาดใหญ่ หล้าจะบ่ค่อยได้ส่งให้ลูกค้าต่างแขวงเนาะ เพราะว่าสีดาเฮามันบอบช้ำได้ง่าย ถืกกระทบอิหยังน้อยหนึ่งก็ดำแล้วซี้นะทุกคน ก็เลยว่าย้านว่าฝากขนส่งไปเนาะ มันหลายมื้อแน่กว่าจะฮอดลูกค้า ย้านสีดามันขี้ร้าย ย้านสีดามันดำ ย้านสีดาบ่เป็นตากิน ก็เลยว่าเออ เลือกที่ว่าจะบ่ฝากขนส่งดีกว่า บ่ฝากให้ต่างแขวงหั้นนะทุกคน ที่จริงใจจริงก็อยากฝากให้ทุกคนได้กินเมื่อใดเนาะ แต่ว่าลูกค้าต่างแขวงก็หลายหลายเนาะ ขอว่าเออฝากให้ได้บ่เนาะ แต่เฮาก็บ่อยากฝากหั้นนะ ย้านแบบลูกค้าแบบว่าจ่ายเงินมาเฮาเต็มจำนวนแล้ว แต่ว่าได้เครื่องไปบ่งาม ได้เครื่องขี้ร้ายซี้นะ เฮาก็เลยเออบ่สบายใจเนาะ แบบเป็นห่วงผลประโยชน์ของลูกค้าว่าซั่นซะ เฮาก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะบ่ฝากให้ลูกค้าต่างแขวง ก็มีแต่ขายอ้อมแอ้มใกล้ๆที่ว่าเฮาสามารถจัดส่งได้ สีดาอยู่สวนเฮาส่วนหลายเลยปลูกหลักๆก็แม่นกิมจูในสีขาวเนาะ อันรองลงมาก็จะมีหงเป่าซือ หงเป่าซือนี่ก็บ่หลาย มีอยู่ประมาณสิบต้นนี่แหละเนาะ เก็บมาก็บ่ค่อยจะได้หลายทุกคน ก็ได้พอขายแบบ สี่ห้าโลซี้นะ หงเป่าซือ แต่ว่ากิมจูนี่ได้หลาย กิมจูเนาะ ทิศได้หลายก็ได้ร้อยปลายกิโลพู้นใด ก็แล้วแต่ละทิศเนาะ บางทิศก็ได้น้อย บางทิศก็ได้หลาย บางทิศก็ได้สี่สิบห้าสิบกิโล หลังจากที่ว่าเก็บมาแล้วๆ หล้าก็จะเอามาล้างน้ำแบบนี้เนาะ หล้าก็จะขัดไปพร้อมเวลาล้าง ตัวใดงามหล้าก็เอาใส่กะต่าหนึ่ง ตัวใดขี้ร้ายหล้าก็เอาใส่กะต่าหนึ่ง ตัวงามเนาะ หล้าจะขายย่อยหั้นนะ กิโลหนึ่งยี่สิบห้าพันกีบ ถืกเป็นเงินบาทก็กิโลหนึ่งสี่สิบบาท ถ้าว่าตัวขี้ร้ายหล้าก็จะเอามาขายราคากิโลหนึ่งสิบพันกีบ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็จะตกอยู่ประมาณ สิบห้า บาท สำหรับคลิปนี้หล้าก็ต้องขอบใจทุกๆคนที่ว่าเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ผู้ใดที่มักก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันแด่เด้อ